คนเป็นมะเร็งจริงๆแล้วจำเป็นต้องทานพอลิตินไหม สวัสดีครับพวกผมโค้ชไอซ์นะครับก็หลายๆคนมาถามว่าอุ้ยเห็นโฆษณาเยอะแยะตอนนี้ต้องบอกว่า <laughs> ข่าวอาหารเสริมน่ากลัวมากนะครับและจริงๆแล้วโปรตีน มันจะเป็นไหมอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผมตอบตรงๆตรงนี้เลยนะครับโปรตีนเรานั้นเป็นอาหารเสริมนะครับพอคำว่าอาหารเสริมคืออาหารที่เข้าไปเพิ่มเติมนะครับจากอาหารหลักที่เราได้อยู่แล้วนะครับถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นฮะ ถ้าท่านเองทานอาหารได้ครบถ้วนนะฮะในปริมาณที่เหมาะสมตามที่เซลล์ในร่างกายต้องการแล้วโปรตีนไม่มีความจำเป็นในตัวท่านเลยครับในส่วนตรงนี้นะฮะคราวนี้ท่านก็ลองมาทบทวนตัวเองครับวันนี้สิ่งที่เราป่วยนั้นมันเกิดจากอะไรท่านไปหาต้นตอของสาเหตุได้ก่อนถ้าเราเป็นมะเร็งท่านก็มะเร็งเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับ มะเร็งเนี่ยมันเกิดการสะสมมาแล้วหลายปี นะครับแล้วมันก็แสดงอาการให้เห็นการสะสมมลภาวะความเครียดการใช้ชีวิตที่รุนแรงการใช้ชีวิตที่ไม่ได้ระมัดระวังนะครับใช้ร่างกายหนักจนเกินไปกินอาหารที่ไม่เหมาะสมกินอาหารก็ไม่ครบและท่านลองมานึกดูว่าเอารวมถึงการออกกำลังกายด้วยนะครับที่ท่านเองก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วยหรือเปล่าหรือบางคนออกกำลังกายเยอะแต่ทำไมก็ยังป่วยเป็นมะเร็งสารอาหารที่ท่านได้รับเนี่ยท่านคิดว่ามันเพียงพอไหมกับระบบทุกระบบของร่างกายที่ต้องการซ่อมแซมนะ ร่างกายต้องการเยอะแยะครับไม่ว่าเป็นอะไรครับ macronutrient micronutrient สารอาหารที่โมเลกุลขนาดใหญ่สารอาหารที่โมเลกุลขนาดเล็กนะครับพวกแป้งพวกโปรตีนพวกอะไรรวมถึงมาวิตามินแร่ธาตุเอนไซม์กรดอะมิโนต่างๆที่ได้รับมื้อต่อมื้อไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ ผมย้อนให้ท่านเลย ว่ามื้อท่านมานั่ง checklist เลยนะใน7วันที่ท่านกินนะฮะ มื้อแรกท่านกินอะไรมื้อที่2ท่านกินอะไรมื้อที่3ท่านกินอะไรแล้วมองว่าที่เรากินทุกวันนี้มันพอให้เซลล์เรามันทุกระบบมันทำงานได้ดีหรือไปซ่อมแซมร่างกายได้ดีไหมทำไมบางคนแก่ไวๆทำไมบางคนเฮ้ยยังอยู่หนุ่มสาว ดูดีแข็งแรงไม่ป่วย ครับและนี่คือเหตุผลครับว่าโปรตีนไม่จำเป็นถ้าท่านดูแลได้ครบคนที่เป็นมะเร็งก็ไม่จำเป็นต้องทานโปรตีนถ้าท่านสามารถดูแลอาหารได้ดีแต่ถ้าคิดว่ามันไม่พอ โปรตีนมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่เข้าไปเติมเต็มเพราะโปรตีนมีสารอาหารทางโภชนาการค่อนข้างจะสูงนะครับไม่ว่าเป็นวิตามินแร่ธาตุเอนไซม์กรดอะมิโนที่จำเป็น นะครับที่เข้าไปเพิ่มเติมให้กับร่างกายนั่นเองพอร่างกายได้สารอาหารครบถ้วนสมบูรณ์กระบวนการของร่างกายเขาจะเริ่มปกป้องตัวเองเริ่มซ่อมแซมร่างกายเริ่มฟื้นฟูร่างกายก็ดีขึ้น นะครับเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่ว่าจำเป็นไม่จำเป็นผมว่าท่านได้คำตอบแล้วแหละนะครับจริงไหมครับเนาะแล้วก็แค่ท่านดูแลสภาพแวดล้อมออกกำลังกายบ้างเพื่อเพิ่มออกซิเจนในเลือดบ้างนะครับการขับสารพิษไปด้วยนะทั้งทางเหงื่อทางอื่นขึ้นไปนะครับแล้วก็กินอาหารให้ครบเติมโปรตีนเข้าไปนะครับแล้วก็ทานให้ดูแลได้ทุกระบบนั่นเองท่านก็สามารถอยู่และต่อสู้กับโรคร้ายที่ท่านเป็นได้นะครับในส่วนนี้เป็นกำลังใจให้ใครมีปัญหาหรือไม่สบายใจก็มาปรึกษากันนะครับผมเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออกที่นี่มีทางออกแม้ทั้งท่านไม่ได้รับการแนะนำหรือการช่วยเหลือที่ดีจากที่ไหนแล้วก็ตามมาที่นี่ท่านจะได้สิ่งที่ดีกลับไปทั้งสิ้นนะครับเป็นกำลังใจให้ครับแล้วพบกับผมใหม่ในคลิปต่อไปนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆการศึกษาการดูแลเรื่องราวสุขภาพโดยวิธีธรรมชาตินะครับก็กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามมาด้วยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ